ทำชั่วโมงอันนั้นให้กับน้องๆถ่าย
หนึ่งลงมาแล้วครับ
ดูครับเรามาดู
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เป็นกบที่แรกทำไปแล้วครับคือโดดล่มลงมาบนท้องฟ้าขอลงน้ำเลยเถอะ ใจให้กับพวกเรา ตามลมตามลมไป ไปครับทุกท่านลงมาปลอดภัย สงครามพิเศษทางเรือ
ท่านยังอยู่กับพวกเราอยู่
รุ่นสามครับ ตามลมไปตามลมไป ตามลมไป ก็เรือ ที่มีความเร็วสูงเรือซีฟอกน้ำจู่โจมนะครับกำเนิด ท่านพลตรียุทธพิจิตรชุมพลครับเป็นประธานชมรมรทตจู่โจมครับ น้องๆพี่ๆเราสามารถว่ายน้ำ ด้วยเครื่องอยู่ในหลังของเขา ด้วยน้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโลกรัมตอนเดือนสอง ให้นักทำลายน้ำจู่โจมหรือนักเรียนทดสอบและประทวนจากกองทัพเรืออีก ยี่สิบสอง นาย เจ็ดเดือนที่มีการฝึกอบรมหลักสูตร ที่ผ่านมาเพียงแค่ร้อยนายเท่านั้น นายตำรวจแห่งชาติจำนวนสามนายประกอบไปด้วยนายตำรวจเก้าสิบสี่นายเก้าสิบสี่ชีวิตเหลือเพียง ท่านแข่งครับเราการจู่โจมรุ่นที่สิบสองมาแล้วครับ ของนักทำลายน้ำจู่โจมหรือปีกอ่อน และปีก ซึ่งนตตจู่โจมรุ่นที่สี่สาม ได้พยานจนเหลือ เก้าชีวิตที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยามที่ท่านนั้น วันษา
สูตรนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำลายใต้น้ำจู่โจมรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สี่การทดสอบร่างกายเข้ารับการตรวจสุขภาพสามนายไม่มาถึง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวม สี่ สัปดาห์ ขั้นที่สองขั้นการฝึกและศึกษา ขั้นรายงานผล ระหว่าง ยี่สิบ มิถุนายน สังกัดกองทัพบก
เพื่อเป็นการแสดงความยินดีที่นักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมรุ่นที่ สี่สิบสาม สามารถผ่านการฝึกอบรมได้ตามเกณฑ์ที่กำหนด จากการรายงานจะเห็นได้ว่ามีผู้สำเร็จการฝึกอบรมเพียง ยี่สิบเก้า นายจากจำนวน หนึ่งร้อย นายเท่านั้นจู่โจมได้พบกับความยากลำบาก ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับและเกณฑ์การทดสอบต่างๆอย่างเคร่งครัด แต่ท่านการเป็นนักทำลายใต้น้ำจู่โจม ตลอดจนผ่านเกณฑ์ของสมรรถภาพร่างกาย หลักสูตรนักทำลายใต้น้ำจู่โจมที่ สี่สิบสาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ บัดนี้
ขออนุญาตรอสักครู่นะครับเดี๋ยวพูดครับ
ระหว่าง นี่คือบุตรหลานของเรานี่คือผู้สืบทอดสายนักรบพิเศษของกองทัพ ดีใจ